เห็นดอกทิวลิปสวยค่ะ ข้างถนนนะคะ อันนี้คือต้น ภาษาเยอรมันเรียกว่าต้น Kastanien นะคะ มันคล้ายๆกับเกาลัดนะคะ แต่ว่ากินไม่ได้นะคะ เราเก็บไปให้สัตว์ได้ แต่ว่าเรากินมาลาสมัยสงครามโลกนะคะ สมัยสงครามโลกเขาเอาไปคั่วนะคะ ลูกก็จะคล้ายๆกับเกาลัดนะคะ เปลือกก็จะมีหนามแหลมๆ คุณสามีตอนที่แกยังเป็นเด็ก แกจะเก็บเอาไปขายให้กับกรมป่าไม้นะคะ เขาเอาไปเลี้ยงสัตว์ เอาไปเลี้ยงสัตว์ป่า เช่นพวกหมูป่าแล้วก็พวกกวางนะคะ ลูกเยอะมากค่ะ เวลาช่วงเขาสวยนะคะ มันคล้ายๆกับเกาลัด แต่เป็นเกาลัดที่กินไม่ได้ ยังพูดไม่จบพูดค้างไว้นะคะ ก็คือว่าสมัยสงครามโลกนะคะ คุณสามีเล่าให้ฟังว่าเขาก็เก็บลูก คาซาติเขาก็เก็บเมล็ดคาสตาเนียนนี่แหละค่ะ เอาไปคั่ว คั่วแล้วก็เอามาชงแบบกาแฟนะคะ มันจะใช้ทดแทนกาแฟได้ระดับหนึ่งว่าอย่างนั้นนะคะ สมัยสงครามโลก สมัยสงครามโลกก็หาของกินยากค่ะ เงินมีเต็มกระเป๋าค่ะ เงินมีเต็มกระเป๋า แต่พอไปถึงที่แล้วก็ซื้ออะไรไม่ได้ ขนมปังคนแรกก็จะได้ราคาถูก คนท้ายแถวก็จะได้แพงได้ราคาแพง เงิน เงินนี่เหมือนเศษกระดาษยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ เขามีเงินเฟ้อมาสองรอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเยอรมันจะใช้จ่ายอย่างประหยัดเขาจะรู้การเก็บหอมรอมริบ เราจะเห็นว่าคนเยอรมันเหมือนคนขี้เหนียวนะคะ แต่จริงๆแล้วเขารู้จักประหยัดเขารู้จักใช้เงินนะคะ มันก็ขึ้นอยู่ที่เป็นคนๆด้วยนะคะ จะไม่เห็นว่าคนเยอรมันใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย ในเมื่อเช้านี้มาเขาเพิ่งตัดหญ้าเสร็จนะคะอุ้ย ไปเดินในช่องเลนของจักรยานนะคะไม่เห็น โชคดีว่าเขาเป็นคนที่ไม่เอาเรื่องเอาราวเนาะ ถ้าเป็นคนใจร้อน <laughs> หัวร้อนนี่เราก็จะโดนและ สารพัดเลยค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ <laughs> ส่งเสียงอะไรประมาณนี้ แล้วก็ให้สัญลักษณ์ อันนี้คือต้นเชอรี่ป่านะคะ อันนี้คือต้นตำแยฝรั่งนะ This is Brennnessel tea. <laughs> This is อันนี้คือต้นตำแยฝรั่งนะคะ คือต้น Brennnessel ภาษาเยอรมันเรียกว่า Brennnessel tea ภาษาเยอรมันเรียกว่าต้น Brennnessel คือมันจะ นี่ค่ะ ลักษณะ กลัวโดนตอด อันนี้คือต้นตำแยฝรั่งนะคะ สรรพคุณก็คือฟอกเลือดล้างไตได้ดีค่ะ ทดสอบด้วยตัวเองนะคะ ได้ผลดีมากๆ ใช้เอาไปทำเป็นสลัดได้นะคะ เอาไปทำเป็นซุปก็ได้ หรือว่าเราจะเอาไปล้าง แล้วก็ตากให้แห้ง เอาไปทำเป็นชานะคะ มีหลายสองสามบริษัทนะคะที่เห็นเอาไปทำเป็นชา มีสรรพคุณในการฟอกเลือดล้างไต So this is in German they call Brennnessel. I will spell the name under my video at the title. It is used as a medicine, herbal medicine. It's very good to clean up the blood and clean up the kidney, the blood system. I knew it myself. I use it. But I bought from the store, the health section. I saw about 3 companies that make as a tea. You can use it to make as a soup, to cook as a soup, to make salad, and to make as a tea. I haven't tried to curry it yet. <laughs> Yeah. It's kind of like weed and spread out very fast. Just want to let you know. When you touch it, <laughs> I am not there to do it because the stem, the thorn here, burn when you touch it. But if you want to peel, you make sure you wear glove and you wear thick clothes. After a while, when you harvest, about a couple minutes, when it's getting dry or I don't know, when it's not strong enough, and then you can touch it. It won't burn you. But like this, it burn you bad. <laughs> Lots of people might knew. I just give so that those people who doesn't know what it look like and what it's good for. อันนี้ก็คือต้นตำแยเหมือนกันนะคะ This is Brennnessel tea. อันนี้ก็คือต้น Brennnessel นะคะ มีสรรพคุณในทางฟอกเลือดล้างไตนะคะ มันจะมีอีกอันหนึ่งนะคะ ไม่เป็นสีม่วง สันนิษฐานเอาเองนะคะว่าที่เป็นสีม่วงเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าอาจจะโดนแสงแดดหรือว่ามันต่างสายพันธุ์ไม่แน่ใจนะคะ สำหรับต้นอันนี้ก็ไม่รู้ว่า <laughs> ชื่ออะไรนะคะ แต่เห็นน้องบอกว่าเอาไปรักษาหูดตาปลาได้นะคะ โดยการดึงออกมานะคะ แล้วก็ดึงง่ายมากเลยค่ะ ทีนี้ยางเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ ยางเขาเป็นสีเหลือง อันนี้เอาไปรักษาหูดตาปลาค่ะ อันนี้คือต้นผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยนฝรั่ง เอาไปดองแบบผักเสี้ยนเลยค่ะ อร่อยมาก ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ no ไม่ใช่ <laughs> ชื่อเป็นภาษาเยอรมันว่า Knoblauchsraucher ให้เพื่อนได้ดูใกล้ๆเนาะ รูปร่างหน้าตา เป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เวลาเราเด็ดเอามาดมนะคะ จะได้กลิ่นกระเทียมอ่อนๆ อ่อนมากเลยนะคะ แทบจะไม่ได้กลิ่นเลย จะไม่ขิวนะคะ จะไม่เหม็นขิว เวลาหักยอดนะคะหักง่ายมากเลย มันจะกรอบ คล้ายๆ เวลาเราเด็ดนะคะ ยอดจะคล้ายๆผักหวานนะคะ This is in German called Knoblauchsraucher. One word, but I can't spell the same, so I have to put S in it. The Thai people, we learned from the German guy who knew a lot about plants. I will put under my link, his video clip under my link. And I don't know in English. I mean, I knew, but I forgot the name. Kind of like garlic mustard. Yeah, it called garlic mustard. What we use, what we cook to eat, we massage it like we massage it with salt. After that, we wash off the salt water 3 times. Put salt and wash off, put salt and wash off. After that, we put water again and put salt, and then we use the water that we washed rice, and then it turned to sour, little bit mild sour, and a little bit more salty taste from salt.
Tastes very good. I will put all the detail that I will find in Google that somebody knew about it. I will put under my video clip. You can check it out. We can eat. It look like weed. It's kind of weed, but it can eat. I'm not sure that we can make salad or not. I don't know that we can cook something else. You can see the leaves. And also when it's young, when you pick it, you will see color purple in the center. I will show you. I found a young one, but this is <laughs> tough already. This is tough. You will see color purple. No, when I pick it last time, a lot younger than this, color purple. So เนี่ยค่ะ เวลาเราจะหักนะคะ หักง่ายมากเลย เดี๋ยว มันต้อง เนี่ยค่ะ